ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม 10 ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นเหมือนบุคคลผู้ถูกนำตัวไปเก็บไว้ในสวรรค์ จุนทะ ความสะอาดทางกายมีสามอย่าง ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมีสามอย่าง หนึ่ง ละการฆ่าสัตว์ สอง ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ สาม ละการประพฤติผิดในกาม สี่ ละการพูดเท็จ จุนทะ ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง หนึ่ง ละการพูดเท็จ สอง ละคำส่อเสียด สาม ละการกล่าวคำหยาบ สี่ ละคำพูดเพ้อเจ้อ จุนทะ ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง หนึ่ง เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือผู้ไม่โลภ ไม่เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่า สิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา สอง เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ มีสุข บริหารตนอยู่เถิด สาม เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่ควรบูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดาบิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ปฏิบัติโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี จุนทะ อนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบถทั้ง 10 ประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทวดาจึงปรากฏ พวกมนุษย์จึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆ แม้อื่นอีกย่อมมี